กำปั้นสายบุญ บัวขาว ชวนแฟนคลับ ร่วมทอดกฐินบ้านเกิด ถือเป็นยอดมวยที่มีไลฟ์สไตล์ผู้บ่าวไทยบ้าน และมักทำกิจกรรมร่วมกับสังคมอยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะดินแดนบ้านเกิดอย่างจังหวัดสุรินทร์ ล่าสุดบัวขาวบัญชาเมฆได้บอกบุญญาติพี่น้อง แฟนคลับ และมิตรสหาย ด้วยการเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดโคกเจริญ ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ ในวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด ตุลาคม หากพุทธศาสนิกชนท่านใดต้องการร่วมทำบุญในครั้งนี้ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารออมสิน สาขาแม่แตง ชื่อบัญชี มูลนิธิบัญชาเมฆ เลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สาม สี่ สาม เจ็ด สาม ห้า สี่ สาม ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งานนี้พี่บัวฝากบอกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้าบัญชีตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม จะนำไปถวายทอดกฐินตามเจตจำนงของทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญด้วยกันครับ สาธุ